ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ พามาเบิ่งกบอายุ3เดือนครับพี่น้อง ป๊าดกบอายุ3เดือนครับ โอ้แต่ละตัวพี่น้องเอ้ยครับ ผมซื้อมานี่3โลเลยพี่น้องได้มา11ตัวครับ เอามาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ตัวแม่มา ให้เพิ่นจับมาเลยครับ ได้ตัวแม่มา10ตัวได้ตัวผู้มาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวก็สิไปหาซื้อมาเพิ่มครับพี่น้อง เพิ่นขายโลละ100ครับโอ้โห แต่ว่าอายุ3เดือนเนี่ยยังเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ได้เลยครับพี่น้องอย่างน้อยประมาณปีหนึ่งครับผู้ละปีหน้าละ ชุดนี้สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าครับ สวรรค์กบอายุ3เดือนพี่น้องป๊าดตัวเขาเลี้ยง โอ้เลี้ยงดีขนาดครับ นี่ไหมกบมันมีแต่ตัวงามกบสะอาดสะอาดครับพี่น้อง มันสะออนกบเพิ่น ผมไปเห็นผมก็ สะออนที่แรกว่าสิเอามาเบิดแหละเบิ่งตังค์ในกระเป๋าของบ่หลายปานใดครับ ในเมื่อตังค์บ่หลายก็เอามาจัก3โลก่อน อย่างน้อยเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่บ้านก็ วันหยุด ชิวๆเพิ่นก็ได้เงิน300จากการขายกบนะครับ กบเนี่ยเพิ่นก็ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วเพิ่นก็มาเพาะพันธุ์เองครับ ขายทั้งฮวกขายทั้ง กบน้อยตัวละบาท2บาท3บาท4บาท5บาทครับแล้วก็ขายกบเนื้อนี่แหละ กบเนื้ออายุประมาณ3เดือนนะครับ2เดือน3เดือนก็ได้ขายแล้วเนี่ย พี่น้อง โอ้สะออน ทั้งไทยวิดีโอพี่น้องเบิ่งทั้งอย่างเขาโดดครับนี่ อย่าโดดเด้อลูกเอ้ยอย่าโดดเด้อ เดี๋ยวสิคุบกันทันบ่นี่ สะออนกบพี่น้องอู้นี่ครับตัวงามครับมีแต่ตัวงาม เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาอีกครับพี่น้องซื้อมาอีกอยู่ บัดคราวนี้ก็ เพิ่นแนะนำนะครับว่ากบเนี่ยอย่าเอามาสิถ้าสิเอามาขยายพันธุ์อย่าเอามาจากหม่องเดียวกัน ให้ไปหามาหม่องอื่นนำผมก็สิไปหาหม่องอื่นครับมีอยู่หม่องอยู่ดอกแต่หม่องอื่นก็อยู่ไกลอยู่ แต่มื้อฉุกละหุกก็เลยไปเบิ่งจักคราวก็เลยได้ซื้อมา3โลครับ เพราะว่าถ้าเอามาถ้า หม่องเดียวกันนี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดั้งเดิมก็มาจากหม่องเดียวกันนี่แล้วก็เอาจากหม่องเดียวกันมาผสมพันธุ์กันอีกนี่ก็มันสิเป็นเลือดชิดครับพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์มันก็บอกมาอยู่ เลี้ยงดีพี่น้องตัวงามนี่แหมตัวเหลืองๆโอ้ยนี่สองตัวนี่แหมงามๆกบแหม เว้ยพี่น้องพุ่นน่ะนี่ตัวนี้แหม นี่ก็ฝ่ามืออีกพุ่นน่ะ นี่แม่นี่โอ้ยแม่กบแม่ป๊าดตัวใหญ่คัก อู้ยกบสะออนพี่น้องเอ้ยเลี้ยงได้3 เดือนส่ำนี้ก็ ขย้อนเพิ่นเขาเจ้าว่าผมเบิ่งคลิปเขาเจ้าว่ากบเงินล้านเนาะ เลี้ยงกบปีหนึ่งก็ปลดหนี้ได้แล้วเลี้ยงกบปีหนึ่งก็ เลี้ยงครอบครัวได้สบายๆครับผมก็สิมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นี่พี่น้อง กบชุดแรกซื้อมาก็ ตัวละ3 บาท100ตัวเพิ่นแถมมา8ตัวนะครับ แต่กับตอนนี้ผมมีกบแล้ว100เท่าใดกะ119ตัวนะพี่น้องเนาะ ทั้งอันนี้11ตัวรุ่น3 บาทก็108ตัว119ตัวแล้วครับพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปครับ ค่อยๆเฮ็ดไป คิดช้าไปโพดพี่น้องแต่ว่าปีนี้ถ้าคิดแล้วก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าคุณแม่ป่วยตั้งแต่ต้นปีครับ ไปยามคุณแม่ตั้งแต่กุมภาเจ้าของก็มาป่วยอีกนำ แต่พยายามก็สิไปเสาะแสวงหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมเคยเจอครับผมเคยซื้อพ่อพันธุ์มาผมจะถ้าจำบ่ผิดว่าตัวละ500แหละมั้ง แต่กบสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ๆไหมครับพี่น้องตัวนั้นโอ้โฮตัวเหลืองตัวใหญ่มากครับ เนี่ยท้องนี่โอ้โฮ ท้องนี่ทึดตัวใหญ่มากอะ ถ้าผมจำบ่ผิดหรือจั่งใดหรือคู่ละ500หรือตัวละ500นี่ครับหลายปีเป็น9 ปีแล้วเนาะ แต่คราวนี้ผมไปหาซื้อ แบบนี้นะครับกบโลมาดีกว่าพี่น้องครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเพาะเราก็ต้องเสี่ยง ซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจักหน่อยสิอาจจะมีราคาจักหน่อยครับก็ลองเบิ่งถ้าเราอยากเพาะนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิสิงหาวันนี้นับมื้อที่ถ่ายทำนี่วันที่9สิงหานะครับพี่น้อง กันยาบ่แน่ใจว่าสิฝนหรือสิหนาวเด้อพี่น้อง ตุลาแน่ๆแน่ๆน่าจะหนาวแล้วล่ะ เท่ากับว่ามีเวลาเพาะพันธุ์กบได้อีกประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้องได้อีกประมาณชุด2ชุดแค่นั้นแหละครับของปีนี้ เสียดายเนาะ บ่เป็นหยังครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเก็บก่อน จักหน่อยผมก็สิย้ายลงพู้นล่ะครับ สิซื้อผ้าเขียวมาผ้าลี่มานะพี่น้องเนาะแล้วเฮ็ดเป็นบ่อครับพู้นล่ะ ให้เขาอยู่ทั้งดินทั้งน้ำพร้อม แต่ก็สิหาไฟมาล่อแมลงให้เขากินนำครับ นี่ก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องตัวนี้เอามาอยู่ในอั่นกะละมังก่อน กะละมังนี่สองผมซื้อมาใหม่เดะพี่น้อง อันนี้พอดีผมเอาอั่น เอาอิหยังก็เอาอั่น อิฐบล็อกจากตรงนี้มาไว้ตัวพี้นะครับ ที่เป็นหยังที่ใส่น้ำหลายเพราะว่าผมสิเอาลูกกบตัวละบาทมาลงแล้วก็สิเอาพวกปลากินพืชมาลงนำครับให้ปลากินพืช ได้กินขี้กบนำ ผมซื้อมาเมื่อวานเนี่ยอ่างละ2อ่างเนี่ยอ่างละ150 บาทครับ เนี่ยเตรียมน้ำไว้แล้วล่ะแต่ว่า ไปหายังหาลูกกบบ่ได้ครับลูกกบตัวละบาทช่วงนี้หายากพี่น้องครับ ผมยังหาบ่ได้เลย โทรไปหม้องใดก็ว่าบ่มีบ่มี ถึงมีก็ติดจองเบิดแล้ว มื้อนี้ ไปหาเพิ่นเพิ่นมีอยู่ประมาณน่าจะประมาณ2,000ตัวครับเพิ่นว่าลูกค้าเพิ่นจองไว้เบิดแล้วผมก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ เลยต้องเอากบนี่มาพักในอ่างนี่ก่อน ไปเบิ่งตัวกบนำกันพี่น้อง แต่สะออนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวกบแม่ ป๊าด ปิดตัวงาม สะออนตัวกบครับ เขาก็บ่โดดแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นกบนาเฮานี่บ่เหลือครับนี่ <laughs> กบนานี่ไปเบิดแล้ว โอ้ย ตัวงาม ตัวงามคักกบแม่ งามคัก เอา การกลับมาเลี้ยงกบ มาเพาะพันธุ์กบในรอบ 9 ปีพี่น้องครับ มาสู้นำกัน เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นำกันครับพี่น้อง ตอนนี้หันหน้าเข้าสู่การเกษตรเต็มโตแล้วครับ ทำการเกษตรหลังห้องเช่าครับพี่น้อง มีพื้นที่นิดหน่อยก็
สามารถเฮ็ดการเกษตรได้ครับ
ลาพี่น้องได้พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ